สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ เอาแล้วงานนี้ไปยังไม่ถึงไหนเลยครับผม ไปยังไม่ถึงไหนเลยครับเจ้าซุปเปอร์เกรด ยังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เฮ้ย นิ้งนองรัดโซ่หย่อนนั่นน่ะนะ คลิปนี้ก็ เปลี่ยนยางครับ ทางผ่านครับก็เลยแวะซื้อยางที่ร้าน จอรวมยางนะครับจอรวมยาง นี่ร้านนี้เลยครับ จอรวมยาง ร้านนี้ครับ อยู่ที่ อะไรนอตรงนี้นี่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเห็นเหมือนนิ้งหน่องจะรัดโซ่หย่อนหย่อนนานว่าแล้ว ย่อนนี่หลีนี่ ต้องรัดใหม่แล้วเนี่ย โอ้ยนิ้งหน่องเลย ข้างหน้าจะใส่เป็นยางตัวนี้นะครับ สิบเอ็ด อาร์ สองจุดห้า D Stone ครับนี่ เป็นยางตัวนี้เลย นี่ใส่ยางหน้า ส่วนข้างหลังจะใส่เป็นลายบั้งนะครับเป็นลายบั้ง โอ้ย ใช้จนคุ้มแล้วยางตั้งแต่ซื้อรถมานะครับดูอะ ดูยาง ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้สำรองใส่ตัวนี้ครับใส่คานที่สอง ข้างหลังจะใส่เป็นลายบั้งนะครับ ก็ เอาเงินที่คุณครูเอให้นะครับเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงาน สิบสามปีครับนั่นแหละเอาเงินตัวนั้นแหละครับ เอาเงินตัวนั้นเลยนะครับ นี่ เอาเงินที่ครูเอให้เลยนะครับมาเปลี่ยนยาง อ๋อ โอ้ เอา เอ็งมันเป็นพนักงานอยู่นี่ป่ะ
ครับผม
โอ้ยนี่ครับ นิ้งนองมาอยู่ร้านนี้แล้ว
อยู่ร้านนี้แล้ว
ไป นี่ยางหลังจะใส่เป็นลายนี้เลยครับ อือ ใส่เป็นลายบ้างเลยครับ สุดจัด สุดจัดปลาทับทิม ดีสโตนครับนี่ ปีไหนอุ้ยปีใหม่ด้วยเว้ย สองพันอ่าสองพันยี่สิบสามนะครับสองพันยี่สิบสามครับ ปีใหม่ซะด้วย เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ปีใหม่ไหม ตัวนี้ดูตรงไหนวะไม่เห็นมี อึ๊บ ตัวนี้ เออยี่สิบสามเหมือนกันนี่ นี่ครับ วันยี่สิบสามใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเจอร้านยางเราก็จะเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้วันอาทิตย์เขาปิดนะครับ ก็ยังดีครับที่เขา เปิดร้านให้เรามาเข็นยางออกนะครับ อันนี้มันไม่เข้าเว้ย ใส่แว่นก่อนแป๊บนึง จัดไปเลยครับยางใหม่สิบเส้น <laughs> ยางใหม่สิบเส้น เออ รีสโตน โอ้โหเราจะใส่ไปหมดไหมเนี่ย เอ๊ะป๋าแถวนี้มีร้านยางไหมล่ะ เส้นใหญ่เนี่ย มีไหม ร้านปะยางอ่ะ
ปะยางอะไรอ่ะ
นี่แหละ ผม
มีแต่ว่าต้องมายูเทิร์นตรง
ไปไปยูเทิร์นที่ไหน
ไอยูเทิร์นตรงไอ้ปั๊มนายกนิกรอ่ะรู้จักว่า
ถ้าถึงแยกไฟแดงใหญ่เนี่ย เราเลี้ยวขวาไหม
อ่ะ สี่แยกไฟแดงนี่ใช่ไหม
อ่า
ก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายตามถนนไปเรื่อยๆไปถึงไอ้เมืองใหม่อ่ะรู้จักเมืองใหม่ไหม
เลี้ยวซ้าย ไปไกลไหม ไม่รู้จักเลยกี่กิโลอะ ประมาณ
ก็ ก็ประมาณสักสองกิโลกว่าๆไปทางเนี้ยแล้วมันจะมีปั๊มปั๊มชวะปั๊มปตทอยู่
สองกิโลกว่าๆครับ
ถ้าเราชิดขวายูเทิร์นกลับ
ยูเทิร์นกลับ
มันมีปตทซ้ายขวา
อ่า
แต่เราต้องไปยูเทิร์นกลับมาอยู่ฝั่งนู้น
ครับ ครับร้านอยู่ฝั่งโน้น
เออ
อ๋อเปิดไหมวันนี้
เปิด
อ๋อ ผมจะไปเปลี่ยนไง
เขาเขากับรับจ้างเปลี่ยนเนี่ยเราเราจะป่าละ
ไม่จะเปลี่ยนนี่แหละ จะเปลี่ยนยางนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
แต่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผม วิ่งกลับบ้านเลยผมเจอร้านยางตรงไหนผมเปลี่ยนตรงนั้นเลย
อ่า
ง่ายกว่า
แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่เอ่ออำเภอบ้านกรวด
ที่ไหนบ้านกวด
บุรีรัมย์เนี่ย
บุรีรัมย์
ใช่ ครบยัง มันสูงเท่ากันตัวนั้นไหมสูงเท่าเนาะ
ฮะ
มันสูงเท่ากันเนาะ นั่นก็สิบเอ็ด อาร์ นะ
เป็นน้ำก็เท่ากันเนี่ยมาตรฐานอ่ะ
ครับ แต่ตัวนี้มันลายมันยังเหลือเยอะกว่าหรือเปล่ามันก็เลยดูสูงว่ะ <laughs> กลัวจะเสียยางเหลือเกินเนี่ย ตายหาเลย ผมกลัวเสียยางนี่นี่ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวซื้อไปไว้ก่อน จะสับยางหน้ามาใส่ก่อน น้อง เดี๋ยวสับ ยางหน้าเนี่ย มาใส่ตัวที่มันร้าวก่อนเนาะ แล้วเอายางใหม่ใส่ข้างหน้าอันนี้เอาไปบ้านก่อน ยังไม่ใส่เพราะว่าเพาโบกี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำกลัวมันจะขูด ครบยัง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครบสิบเส้น เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนครับ โอเคครับเรียบร้อย อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหม กระเด้งไหม น่าจะไม่มีปัญหานะ โอ้โหสิบเส้นครับเต็มเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็บอกแล้วผู้เอให้เงินมาก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อย <laughs> ไป เราเดินทางเลยโอ้หิวข้าวแล้ว โอ้หิวข้าวหิวข้าว ไป โอ้ยนิ่งนองเหงื่อแตกเลย หิวข้าวปะ
ยัง
ยังโอ้ยเขามีน้ำมันนั่นดิ นิ่งนองเขามีน้ำพิเศษ เขาเลยไม่หิวข้าวเลย
พี่หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วอ่ะ
ไปกินก่อนก็ได้ นะ
ไป
เดี๋ยวมันไม่มี กินเลย
กินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ไม่พี่ไม่ยากหรอก
อืมเดี๋ยวนี่
ฮะ นี่ นี่
อืม
เออ เตี๋ยวอะไรวะ พี่ไม่ยากหรอกพี่อ่ะถึงบ้านยังได้เลย กลัวตัวเองแหละนู่นมืดมาแล้วหยุดตื้อเลย
อืม
เนี่ยหากินแถวนี้แหละมันจะได้จอดง่ายจอดแล้ว
ได้
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
นี่เดี๋ยวนี่
ไหน
อืม
อาหารตามสั่งเลย
มาตามสั่ง
กระเป๋าเบาเลย อาหารตามสั่งสุกี้โบราณก้อยต้มแซ่บ อู้เมฆมืดมาแล้วพี่น้อง
จะไปนู่น ไปจะจอด
เมฆมืดมาแล้วนู่น มืดตึ๊บเลยน้องเอ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวดิ
ไหน
นี่นี่นี่ข้างซ้าย
อู้อ่ะมันไม่มีที่จอดไป ไป เดี๋ยวไปจอดนู่น
ไหน
ข้างหน้าไปดิ
ดูอีกไหม
นู่นไฟแดงเลี้ยวขวาไปเลย แล้วตีออกเส้นคู่ขนาน ยางมันจะกระโดดหนี้ไหมยาง
ไม่ไม่ไม่
โอ้นี่สายแบกเลยเต็มกล่องเลย
ใช่
น้ำหนักเกินหรือเปล่าฮะ ฮะ
ไม่เกินมัน
ไม่ไม่เกินแล้วเนาะ
ไม่เกิน อยู่ที่ ห้ามห้ามถึง
ขวาขวา เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน อยู่นี่แหละ ต่อตูดนี่แหละ
ไม่เราค่อยตีบท
บอ
ใช่
เอาถ้าเกิดถ้าเกิดเขาไม่ตีวงเนี่ย
มัน
ถ้าเกิดเขาตรงเนี่ยทำไง
เออเราก็ต้องลักแหละ
บอ
ลักขโมย
เฮ้ยฝนมาเลยเนี่ย จะได้เย็นๆหน่อยอู้ ร้อนจะตาย
ผม ก่อนจะออกมาผมผมเช็ดกระจกเช็ดเช็ดรถเลยเด้
บอ
เช็ดยาง
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับสวัสดีครับ